นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีค่ะเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการและคณะทำงานส่งเสริมและขับเคลื่อนอุตสาหกรรมไมซ์จังหวัดอุดรธานีครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีคณะกรรมการและคณะทำงานร่วมประชุมในครั้งนี้ค่ะ โดยที่ประชุมได้แจ้งถึงคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการและคณะทำงานส่งเสริมและขับเคลื่อนอุตสาหกรรมไมซ์จังหวัดอุดรธานีและการดำเนินการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ อาทิเช่นค่ะการจัดงานแข่งขันจักรยานเลอแท็บไทยแลนด์บายตรูเดอะฟองจังหวัดอุดรธานี ความคืบหน้าการดำเนินงานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดอุดรธานี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แนวทางการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมไมซ์ตามแผนปฏิบัติราชการจังหวัดอุดรธานี แก่โครงการพัฒนาและยกระดับอุตสาหกรรมไมซ์และการท่องเที่ยว กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวมรดกโลกบ้านเชียง การจัดตั้งศูนย์ความเป็นเลิศด้านไมซ์ ณ คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี การจัดลงนาม เอ็ม โอ ยู หน่วยงานราชการในจังหวัดอุดรธานี เพื่อขับเคลื่อนอุตสาหกรรมไมซ์ การจัดอบรมบุคลากรด้านอุตสาหกรรมไมซ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โครงการจัดทำแผนอบรมบุคลากรร่วมกับ ทีเซป เพื่อรองรับงานมหกรรมพืชสวนโลก และร่วมกันพิจารณาการเตรียมการเข้าร่วมกิจกรรม ไอ ที แอนด์ ซี เอ็ม เอ ค่ะ